สอง
บักขาม
รอบสองจังเลย คือคือ
ข้อหานา
ที่งามๆเลยนี่ครับ
ข้อหานาทีน่ะ
หาแป๊บเดียวแล้วนี่ครับ
หานาที นี่ก็ขึ้นมาอยู่น้ำยาค่ะ
อู้หลายอยู่แม่
หลายอยู่น้องมอง ที่สองมองแล้วเนี่ยมา
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับแซ่บคักๆ พาม่วนนี่แหล้วครับ
ป่าเนี่ย
มื้อนี้สิพามา หาปลาซิวครับมื้อนี้ อยู่เขาหินซ้อนครับ ติดตามมึงครับสิได้หรือบ่ได้ หาของกินยากครับมื้อนี้ ใส่ดางครับมื้อนี้ ไป นี่นะครับ มาใส่ดางคุณ สมาชิก มากับพ่อกับแม่ครับมื้อนี้ อยู่เขาอินซอนครับนี่น้อง เฮาสิใส่ ติดตามมึงครับ ใส่แล้วก็ไล่ ใส่อ้อมมันต้องบุญเลยครับ ใส่มองปลาซิวครับนี่ ที่ บ่อนหลายอยู่นี่ครับนี่เต็มเลยปลาซิว ใส่แล้วก็อ้อมๆไปจังซี่แหล้วครับนี่ พอไป ถือเราถือเราพี่น้องเห็นน
กล้องสิตกกันนะ
จังเลย โอ้คือคือคือ เอาคือจม เดี๋ยวเดี๋ยว
มา จับอีก ไปจับบ่
มาใส่กับพ่อครับนี่อยู่ เขาหินซ้อนครับ ดินเต็มอยู่ครับนี่
อ๋อ
มาหาปลาซิวครับมื้อนี้โอ้ข้าวเดียวนะครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ติดเหรอ นั่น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  พอได้หมกอยู่นี่ นั่นนี่
มันก็ถือ
จังจัง
อืม ของหายาก
หากินยากแท้นี่ครับปลาซิว
นั่น
ถึกปลายังวะ
ปลาซิวที่เนาะมันดี ตัวใหญ่คือหยัง
หากระเว้นใหญ่เลยครับนี่
ตัวจังเว้นใหญ่แหล้วมันถึงที่
ลงทุนทุ่มเทขนาดเลยนี่ นี่ครับถือเรา
เดี๋ยวถ้าเบิ่งยกขึ้นนะ
พุ่นพุ่น
ไงไล่ไปแต่พี่พุ่น
อันนี้แม่ครับ
มันขึ้นเต็มอยู่
นั่นครับ ถือแล้วครับนี่
หลายเนาะ
จังเลย คุณน่ะ ปลายังวะตัวใหญ่ บรรยากาศรอบๆครับนี่
กลางป่า กลางป่ากลางเขา กลางป่ากลางเขาเลย ต้องเอาน้ำลงลึก
หาน้ำหล่องปลาหล่องเขาสิแหละครับ ฝนตกมามีน้ำก็มีปลา
ๆป่าน้ำมันมากับป่า ป้ามากับน้ำ
หมองเฮามาแย่ มดแดงมื้อนั้นน่ะ
แกมาอีก
ใส่ไปรอบนึงแล้วครับมันก็สิพอได้กินอยู่นี่คุณโอ้ย จังเลย เอาตกจ่อย
มันรูดเบิดมันต้นปานนั้นมันรูดหมด เขาลากขึ้นเลย ตัวใหญ่ มันตัวใหญ่ที่ล่ะ เห็นไหมอะไรร้ายปานนั้น คือเครื่องเว้นปะวะ เรียกกระถือปานนั้น
โอ้หลายๆอยู่นี่ครับ
แกมาหมดนี้
คือคือ คัดใส่ได้นี่ครับ ตัวน้อยเฮาก็ปล่อย ตัวใหญ่เฮาก็เอาไป
คิวมาเอาสาวนายเออน่ะ
โอ้
นาย
คัก จังเลยครับ
นั่น ตัวใหญ่ดีกว่า โอ้ยโดนหมดเขา
มันโอ้โห ปลดเอาแล้วติ
เนี่ยบอกแกนะเว้ย
นี่ครับ
อันนี้ก็ไปหาหมดแดงวะเนี่ย
รอบแรกรอบแรก นี่ครับผลงาน
ผลงานรอบแรก
รอบแรกเลยเลย
ขาดน้ำปูดขาดเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
น้ำปูดมา
คือคือแล้วครับพอได้มกอยู่
เหยียบมันนายเหยียบตัวใหญ่ไง ขาดนะปูดเลย
หายากเลยนี่ครับมึง บักใหญ่ๆเลย คัดใส่แล้ว เข้าไปได้ลากเลี้ยงใส่ด่าง ได้บักใหญ่
หาอย่างใต้สิ ไปขุด ไปใส่น้องขุด
พอมกแล้วนี่เอ้ยแม่ง นี่ครับบรรยากาศโคน
บายบาย
มีแต่บักงามๆเนาะ
มีแต่ไข่งามไข่ใหญ่
เฮาว่าอยู่แม่มุงคือผมมีครับ
บ่มีอันนั้นมีแม่โมงเว้ยมีแต่ไข่ล้วนๆมีแต่ว่ามีนางมัน
นี่ครับรอบแรกเดี๋ยวเราสิไปใส่อีกน้องนึงครับ
ตอนนี้ชับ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 เบิ่ง
ติดตามมึงครับ อันนี้พอเรามาใส่เมื่อวานเรามาเลยหมดแล้ว
เสิร์ฟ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  เอาพ่อสิบนาที
นี่ครับ รอบสองแป๊บเดียวเลย รอบสองจังเลยนี่
เจ้าผีผมมา
คักคักคัก
มาเป็น
บุ้ยคุณอ่ะ พ่อแล้วครับนี่รอบสองนี่ พุ่น
เอออย่างเงี้ยกัดหมอ
เอออันแนวอันแนวสั่นๆเว้ย
นี่ครับรอบสอง
บักขามเลย
รอบสองจังเลย คือคือ
ข้อหานะ
นี่งามๆเลยนี่ครับ
ข้อหานาทีน่ะ
หาแป๊บเดียวแล้วนี่ครับ
หานาที นี่มันขึ้นมาอยู่น้ำยาค่ะ
ใส่แล้วครับ น้องไหม น้องใหญ่เลยครับวันนี้คุณ โอ้ย คักคัก พาม่วนนี่แล้วครับวันนี้ นี่
ไปว่าเขา ไปหน่อยดิ
เบิ่งครับหลายแห้ง
มันเลิกบ่
โอ้ย คักเลย หลายแห้งดีครับคุณ เดี๋ยวเอาดางแก้วเลยครับ ติดตามมั้งครับ บ่ได้บ่ได้ใส่แรงงานผู้เฒ่าแล้วครับนี่ เพราะว่าบ่มีคนไทยครับมื้อนี้ ก็เลย ให้เพิ่นเป็นคนเฮ็ด
ใส่แรงงานสองเท่าเลยสิลม
<laughs> ลากเอาเลยครับตานี้
แม่ที่มันคือ
พี่ลากมาพี่นะครับ
ว่ามันถือหลายเลยนั่น
เฮ้ยจังเลยครับคุณ
มันถือหลายแล้วมันบ่ถือตุ๊กตาแล้ว นี่ มันลากเข้าไป
<laughs>
อีหลีว่านายน่ะ
ทุนครับมันถือแล้ว
นั่น น่ะโคโค่
เอามาเก็บก่อน เว้ยจังเลยครับ เห็นมั้งครับพี่น้องไกลเติบอยู่ ไล่ก่อนครับ
โอ้ยตัวนี้มันกับผม มีตา โอ้ถ้าเป็ดเป็ด มันก็มากันทีนั่นมันมาเนี่ยมาเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ นู่น หาแห้งอยู่มันสิเต้นขามหม้อเฮาบ่ นี่ได้ไม่ได้ผีไม่ทำ มาผีแม่พี่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเบิ่งมันไปตามหมูเท้า มันไปตามแม่
เอาไป เอาไป
อันนายแต่อยากมาทายบุหลังอยู่ หยิบมานำ มาต้มอยู่นี่เลย
นี่แหละ ตั้งแคมป์นี่เลยนี่
นาย
ตั้งแคมป์นี่เลย
คือแน่แน่ สั่งแคมเลย มาแดงกับบี้ไทย
เบิ่งครับมันถือดินบูบะบูบะ
โอ้ยมาเต้นขามกับมี
ติดตามครับ
มันหยังเหรอมันจะก้ม
พูนครับเอ้ยรอบนี้คักคัก ปวดบ่ทนปวดแล้วครับนี่ เฮาบ่ต้องเอาหลายแล้วครับเฮาเอาพอกินพอแล้วครับ
ไปหาไปขายเนาะ แห้งเลย
ลาบสดๆเลย ข้างหม้อต้มสดๆเลย
อืม ข้างหมอกแก๊สต้มแล้วก็พดถิ่มใส่เลย
เออ
อืม โอเคยานปิ้งไง
มาแล้วครับตานี้พอแล้ว
พอกิน
เอาพอกินพอแล้วครับ
เออว่าจะกินอะไรว่าจะขาย
ใส่น้ำท้องย่างเลย
ที่ไหนวะ คือ
ตัวใหญ่แห้ง ถ้านายไปใส่น้ำมันสิเน่าได้แม่วะ
ที่ออกให้
อืมกินยังกินหมด
เจ้าหูเจ้าหู บ่คิดว่ามันสิได้เร็วบ่ได้เอาคู่มาครับ
น้ำหาโพน้ำเด้ เซเว่นเนาะว่าแต่มันบ่ถือมันคำมันเริ่มถือบ่
เฮาก็นึกว่าจะใส่ตอนเว้นเนาะ
คำแม่ก็ถือวะ แม่นี่มันเถือกคำ เนี่ยมองติ้วคนหน่อยๆเลยแต่น้องพญายเนี่ยของ
ใส่กลางคืนเนาะ พู้นครับ ป๊าดขาวปูรุ นี่ครับ เอาส่ำนี้พอแล้วครับนี่ โอ้ข้าวเดียวนึงครับ บ่พอยี่สิบนาที
นี่ได้เกี่ยวเจ้า
แต่ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ โอ้ยงามแฮง ปลาซิวที่เราไปใส่มาเมื่อกี้โอ้ยมีแต่บักงามๆเลย บ่ต้องแหวะขี้ครับมันบ่ขม
มีแต่ไข่
มีแต่ไข่เลย ว้าว จั่ว หมกหม้อแซ่บแฮง ได้ผลอยู่ครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ไอ้
กิโลนึงอยู่ได้นี่คนเนี่ย
ได้หลายอยู่ครับมื้อนี้
หมดนะกิน
เป็นที่คาดหมาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับแซ่บคักๆ พาม่วนครับ